เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว รุ่น B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว รุ่น B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง เหมาะกับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะมีปริมาณออกซิเจนในเลือดต่ำ เช่น โรคหัวใจล้มเหลว โรคปอด หืด คนที่เป็นโรคหรือนักปีนเขา หน้าจอแสดงผลของเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว รุ่น B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง แสดงตัวเลขค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเส้นเลือดฝอย หรือค่า SpO ทู แสดงค่าอัตราการเต้นของหัวใจ หรือค่า PR โดยแสดงในรูปแบบตัวเลข กราฟคลื่น และกราฟแท่ง นอกจากนี้ยังแสดงค่าการไหลเวียนของเลือด หรือค่า PI อีกด้วย โดยช่วงการวัด PI ของเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วรุ่น B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ถอดฝาด้านหลังโดยสังเกตช่องเล็กๆที่อยู่ด้านบนเครื่อง ใช้เล็บแงะออกเบาๆ ในขณะที่กำลังถอดฝาด้านหลัง เครื่องวัดออกซิเจนจะล็อกตัวเองโดยอัตโนมัติ ใส่ถ่าน สาม เอ จำนวนสองก้อนเข้าไป โดยใส่ให้ถูกขั้วแล้วปิดฝาหลัง สังเกตจากด้านบนจะมีจะงอยเล็กๆสองจุด ส่วนด้านล่างจะมีจะงอยเล็กๆหนึ่งจุด ให้ใส่เข้าไปโดยไล่กดจากด้านล่างขึ้นไปข้างบน เพื่อให้แน่ใจว่าฝาปิดสนิทแล้ว เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว รุ่น B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง สามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง เครื่องจะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติ เมื่อไม่ได้มีการใช้งานเกิน ห้า วินาที และยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลผ่าน Bluetooth ไปยังแอปพลิเคชัน NavicMed บนสมาร์ทโฟนได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ในคู่มือการแนะนำของอุปกรณ์ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว ให้ลงทะเบียนผู้ใช้งาน และยืนยันผ่านอีเมลก่อน จากนั้นให้ลงชื่อเข้าใช้งาน แล้วเปิด Bluetooth เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์กับแอปพลิเคชัน เมื่อทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แล้ว ให้สวมนิ้วเข้าไปในอุปกรณ์ กดปุ่มเริ่ม เครื่องจะทำการวัดค่าต่างๆ โดยแสดงบนหน้าจอโทรศัพท์ หากนำนิ้วออกจากอุปกรณ์ ค่าที่แสดงในแอปพลิเคชันจะหยุดทันที กดปุ่ม History เพื่อแสดงข้อมูลที่เคยวัด หน้าจอจะแสดงวันที่บันทึกข้อมูลไว้ในอดีต เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อดูวันถัดๆไป เมื่อคลิกที่ปุ่มนี้จะแสดงเวลาที่เกิดภาวะขาดออกซิเจนในอดีต คลิกปุ่ม Option จะสามารถทำการตั้งค่าผู้ใช้งานและอุปกรณ์ได้ และยังสามารถเลือกลบประวัติข้อมูลในอดีตทั้งหมดได้อีกด้วย การวิเคราะห์ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดที่วัดได้ หากค่า SpO ทู มีค่าตั้งแต่ เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ หากค่า SpO ทู มีค่าตั้งแต่ เก้าสิบถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระดับลดลงควรปรึกษาแพทย์ ถ้าหากค่า SpO ทู มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดได้ว่าอยู่ในระดับวิกฤต ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ในกล่องเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วรุ่น B P O ศูนย์เก้าหนึ่ง มาพร้อมกับสายคล้องแขน และถ่าน สาม เอ จำนวน สอง ก้อน และยังมีการรับประกันสินค้า สาม ปีอีกด้วย
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้ คำเตือน เฉพาะบุคลากรที่ผ่านการรับรองที่กำหนดโดยผู้ผลิตเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ดูแลอุปกรณ์ ผู้ใช้เองไม่ได้รับอนุญาตให้ซ่อมแซมอุปกรณ์ อันตรายจากการระเบิดห้ามใช้อุปกรณ์ในสิ่งแวดล้อมที่มีสารไวไฟ เช่น ยาชา ไม่ใช้อุปกรณ์ในการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ และ ซี ที ห้ามให้ผู้ที่แพ้ยางซิลิโคนใช้อุปกรณ์นี้ ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้เซ็นเซอร์ SpO ทู ในสถานที่หรือแขนขาที่ผูกกับเส้นเลือดแดง หรือสายรัดความดันโลหิต หรือได้รับการฉีดเข้าเส้นเลือด